คือการบูชาการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์เรามีความเลื่อมใสในพระรัตนกรายนี้เราก็จึงยินดีในการทำบุญถ้าหากว่าเราไม่เลื่อมใสในคุณแก้วสามประการนี้แล้ว ไม่มีใครดรอกเก็สละเวลามาจำสินฟังธรรมแล้วก็ไม่มีใครที่จะสละบ้านเรือนออกมาบวชเป็นพระภิกษุสามเณรปฏิบัติตามพระวินยัยคือว่าทั้รวมระวังไม่ล่วงศิกขาบทว,วินยัยน้อยใหญ่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้แล้ว แล้วพยายามทำตามข้อที่พระองค์ทรงพระอนุญาตแม้จะยากลำบากอย่างไรก็ไม่ว่าสู้ทนเอาทั้งนี้ก็เพราะความเลื่อมใสนั่นนะเป็นมูลเหตุแม้ทายกทายิกาก็เหมือนกันการที่เราจะได้สละกิจบ้านการเรือน มาฟังธรรมมาจำสินอุโบสถก็ดีหรือจำสินห้าก็ดีมูนี้นี่ก็โดยอาศัยที่เรามีความเชื่อเลื่อมใสในคุณทั้งสามประการนั้นเองโดยที่มองเห็นว่าคำสั่งสอนของพระเ,เจ้านี่เป็นนิยานิกระทำนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นทุกข์ภัยไปได้จริงๆ เช่นอย่างที่พระองค์เจ้าทรงตรัสภาสิทธไว้ยืนยันว่าสุขโขปุญญสะอุจยโยอย่างนี้นะการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขทุกโขปปาปัะอุจยโยการสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ดังนี้ ตันหักขโยสัพพทุข,ขังจินาติเอาชนะตันหาไดออ้ทุกทั้งหลายก็ย่อมดับไปหมดอ,อ,อันนี้เป็นพุทธภาษิทตเพราะฉะนั้นขอให้พากันน้อมนำไปตรีตรองแสดงว่า บรรดาความทุกข์ทั้งหลายนั่นมันมีตัณหาเป็นมูลเหตุอย่าไปเพ่งเล็งไปอย่างอื่นเลยตัณหานี่แหละปุณเป็นมูลเหตุให้เกิดทุกขนาประการตัณหาความอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใครพอใจต่างๆอยู่ในโลกอันนี้นะอันนี้แหละเป็นมูลเหตุอันสำคัญนะลองคิดลองตรองดูให้ดีทั้งคารพหัดทั้งนักบวชถ้าผู้ไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนจริงๆก็ตกเป็นท่าแห่งตันหานี่มา มากมายหลายล้นคนเกิดมาในโลกนี้นะมีน้อยคนที่จะเอาชนะตัณหานี่ได้ <c oughs> บัานี้เมื่อเรามาได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดัางกล่าวมานี่แล้วว่าตัณหามันเป็นมูลเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนี้เราก็มามาภาคเพียรพยายามละตัณหากันนี่แหละ ให้มันน้อยเบาบางออกไปจากกิจใจถ้าพูดถึงตัณหาของผู้ครองเรือนอันนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงแบ่งตัณหาไว้เป็นสองประเภทตัณหาความอยากในรูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัส อันไม่เป็นบาปเป็นโทษก็มีอยู่อีกประเภทหนึ่งตัณหาความอยากในรูปเป็นต้นที่เป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษก็มีอยู่อีกประเภทหนึ่ง <c oughs> อันนี้ควรพากันคิดกันตรองให้ดีสำหรับผู้คลองเรือนแล้วก็แสดงว่าก็ยังมีตัณหาอยู่ในใจ จึงได้ครองเรือนก็ไม่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บังคับให้คนทิ้งเรือนทั้งหมดครองเรือนแต่ต้องครองทำด้วยถ้าไปครองแต่เรือนไม่มีธรรมะอยู่ในใจมันก็ความประพฤติก็จะต้องเป็นไปในทางที่ไม่ดีไม่งามนั่นแหละ เพราะว่าอาวิชชาตันหานี่ส่วนมากมันก็จูงใจของคนให้ดิ้นไปในทางต่ําทางที่เป็นบาปเป็นกรรมนั่นนะมีแต่จูงใจคนให้กาอให้คล้องอยู่ในโลกนี่พูดถึงเรื่องอวิชชาตันหาแล้วมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใครก็ตามแหละจะเป็นนักบวชก็าตามเป็นคหัหถ์ก็าตาม ก็ขอให้พากันเห็นโทษของตัณหาเหล่านี้คือมันล่อลวงจิตใจของคนที่ไม่มีปัญญาให้คล้องอยู่ในทุกข์ทำไมจึงไม่มองเห็นโทษของมันบ้างเล่าเลยเะสำคัญว่าแต่ตัณหานี่มันเป็นของดีมีรสอร่อยายเดียวโทษมันมองไม่เห็นเลยอย่างนี้นี่ไม่สมควรเลย ทางที่ดีแท้แท้แล้วต้องต้องมองให้เห็นทั้งโทษของมันและทั้งคุณของมันอย่างนี้นั่นถูกต้องโทษของตัณหาซึ่งมีอวิชชาเป็นคู่กันอันนี้มันจะนำให้ไปทำบาปทำให้คนเรานั้นละเว้นจากบาปไม่ได้เพราะไม่รู้นี่ไม่รู้หนทางเว้นจากบาป เนื่องจากว่าอาวิชชาเนี่ยมันครอบงำจิตใจเพราะฉะนั้นจึงไม่มีปัญญาที่จะหลีกเลี่ยงจากบาปได้คนเกิดมาแล้วนะส่วนมากเนี่ยก็ไม่รู้เช่นอย่างว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพวกนี้นะคนมีฐานะดีสมควรจะวินจากการฆ่าสัตว์อย่างนี้ได้อยู่แต่ว่าเนื่องจากไม่รู้ ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรก็ยังไปฆ่าสัตว์อยู่อย่างนี้นะนี่และความไม่รู้นะแต่สมมติว่าผู้มีฐานะเช่นนั้นนะหากเรียนรู้บาปบุญคุณโทษนี่โดยแจ่แจ้งแล้วผู้นั้นจะเว้นจากบาปได้เลยไม่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วไม่ไปชอ่อไปโกงไปหลอกลวงเอาของใครไปลักเอาของใคร เพราะว่าของตนมีอยู่นี่นั่นเนีตนถือสันดุถีตามมีตามได้ตนมีเท่าไหร่ก็ยินดีบริโภคอยู่เท่านั้นแล้วทำการค้าขายก็ทำการซื้อสัตว์สุจริตต่อลูกค้าไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้าเพราะว่าเห็นว่าถ้าไปเอารัดเอาเปรียบลูกค้า,านีนเน่เปันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวร มันรู้อย่างนี้นะพ่อค่าคนนั้นก็ไม่ได้พบกับบาปไม่ได้สั่งสมบาปเพราะว่าไม่เห็นแก่ได้ฝ่ายเดียวต้องเห็นว่าการทำการค่าถ้าไปทำไปด้วยความโลภออไปหลอกลวงช่อโกงผู้อื่นให้เขาเสียทรัพย์เสียสินมากมายให้ตนร่ำรวยขึ้นอย่างนี้นะมันเป็นบาปเป็นโทษ พ่อค้าคนใดเรียนรู้เหตุผลของการกระทำไม่ดีดังกล่าวมานี้แล้วพ่อค้าเหล่านั้นก็เว้นไปได้เลยทำการค้าโดยทางสุจริตไม่ช่อไม่โกงไม่หลอกลวงตรงไปตรงมาแม้ชาวนาชาวสวนก็เหมือนกันหมายความว่าผู้ใดจะทำการงานการเลี้ยงชีพยอย่างไร เรายึดถือเอาศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นเครื่องดำเนินเรียกว่าเราดำเนินอยู่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ความประพฤติหรือการแสวงหาต่างๆดังกล่ามานั้นไม่ไม่ให้ออกนอกศีลน,นอกธรรมแต่ว่าคนส่วนมาก พอพูดอย่างนี้เนี่มันจะปฏิเสธอยู่ในใจเลยนะ่ยเพรา่ว่าทําไม่ได้ทําไม่ได้แล้วเป็นอย่างนั้นละส่วนมากเลยนะอันนั้นท่านเรียกว,ว่าตีตนตายก่อนไข้พอเป็นไข้ลงอย่างนี้ญาติญาติบอกว่าจะไปเอาหมอมารักษานะคนไข้เดีวไม่ต้องไม่ต้องฉันจะตายอยู่แล้วอืม เอาละให้มันตายไปซะนี่อุปมานี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละเมื <c> ่อ <oughs> <c oughs> มีผู้มาแนะนำให้รู้ว่าอ้อย่างนี้เนะ่ยมันควรละควรเว้นถ้าขืนไม่ละแล้วจะต้องได้รับทุกข์ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าเป็นผลอย่างนี้มันจำเป็น ละไม่ได้ทุกข์กับจำยอมแหละเพราะามันจำเป็นนี่อเอาแต่เรื่องจำเป็นเข้ามาว่ากันเลยคนส่วนมากนะที่ใช้สำนวนอย่างนี้นะ่ะแสดงว่าขาดปัญญาไม่คิดว่าจะมีอุบายปัญญาหาทางแก้ไขถอนตนออกจากบาปจากโทษต่างๆเหล่านั้นไม่คิดเลยนะคนส่วนมากเป็อย่างนั้น มีแต่ยอมแพ้ต่อกิเลสบาปประทมไปเลยอันนี้นะ่ะทุเรศจ,จริงๆทั้งที่ว่าเราปฏิญญาณตนว่าเป็นพุทธมามกะเป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกจริงๆแน้ววันนี้พระพุทธเจ้านั้นนะทรงสอนให้คนเราละบาปที่นี่ทรงสอนให้บำเพ็ญบุญกุศลทรงสอนให ทำมาหาเรื่องชีพโดยทางสุจริตอ,อันคำสอนของผู้เเจ้านะี่ที่พระองค์ทรงพระเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกคือไม่ประสงค์อยากจะให้สัตว์โลกนั้นได้ประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งในชาตินี้และชาติหน้าต่อไปจุดประสงค์ที่พระองค์สร้างบาร,รมีมาตั้งเสียสงไขยปลายแสนมหากรมาได้ตัดสรู้เว้นผู้เจ้านี่ ก็มีพระประสงค์อย่างนี้เองเนี่ยออเออพระองค์ตัดสรู้แล้วพระองค์มีพระปัญญาปรีชาเฉลียวฉลาดมากหาอุบายต่างๆมาแนะนำสั่งสอนคนเพื่อให้คนรู้จักบาปบุญคุณทอดนี่แหละเพื่อให้คนได้ละบาปแล้วบำเพ็ญบุญให้เกิดมีขึ้นในตนของตนอันนี้เป็นจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลย แล้วทรงสั่งสอนสูงไปกว่านั้นก็ทรงสั่งสอนให้รู้จักอุบายชำระกริเลสอันมันทุ่มห่อจิตใจอยู่นี่ให้มันหมดให้มันสิ้นไปจากดวงจิตนี่ทีนี้ผู้ที่จะมาชำระกริเลสอันอย่างกลางหรืออย่างละเอียดให้หมดสิ้นไปจากจิตนี้ได้มันก็ต้องลากกิเลสส่วนหย,ยาบๆนั่นมาก่อนอ กิเลสส่วนหยาบที่มันพาให้ทำบาปทำกรรมมีฆ่าสัตว์เป็นต้นนั่นนะนั่นเราเรียกว่ากิเลสอย่างหยาบก็ต้องละกิเลสอย่างหยาบน,นั่นก่อน mm. เมื่อละกิเลสอย่างหยาบนั้นได้แล้ว mm. ก็แสดงว่าไม่ได้ทำบาปมเมื่อไม่ได้ทำบาปแล้ววันนี้ก็ mm. มาปฏิบัติอบรมกายวาจาใจ ให้เข้าถึงความสงบมันก็ทำความสงบได้เพราะเหตุว่ามันไม่มีบาปมารบก,กวนจิตใจเส่นน้อมใจลงสู่ความสงบบริกรรมพุทธโธพุทธโธพุทธโธไปบาปไม่มารบก,กวนจิตก็ไม่เผลอจากพุทธโธสติก็เกกล้าประคองจิตให้นึกพุทธโธต่อ ติดติดต,ต่อต่อกันไปเรื่อยไปเมื<ะ>่อจิตนั้นนึกพุทโธติดต่อกันไปนานเข้านานเข้าจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงโดยลำดับเท่านั้นเองเนะ<ถ>พุทโธคุณเนี่ยจะตะล่อมจิตนี้ให้สงบลงไปโดยลำดับหรือถ้าหากว่าไม่บริกรรมพุทโธอย่างนั้น เราจะมาเพ่งกำหนดรู้แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนี้มันก็จะกำหนดรู้อยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านี้แหละเพราะมันไม่มีบาปมาสุดข้าให้คิดไปทางอื่นมันไม่มีบาปมาแทรกแซงดังนั้นจึงมีสติยับยั้งใจให้กำหนดรู้แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนี้ เมื่อมันไม่มีบาปมาแทรกแซงอย่างนั้นใจนี่มันก็รูมลงทีละน้อยละน้อยลงไปแหละม,มันเป็นอย่างนั้นมันค่อยจมดิ่งลงไปสู่ฐานเดิมของมันไอ้ที่มันไม่สงบนี่มันฟูขึ้นมาคอยรับอารมณ์อยู่นะให้สังเกตดมูมันฟูขึ้นมาคอยรับอารมณ์มาแต่ภายนอกอ เช่นรูปมากระทบตาเสียงมากระทบหูเป็นต้นเหล่านี้นะใจมันจะยอมรับรู้อารมณ์เหล่านั้นทันทีเลยรับรู้แล้วก็วิตกวิจารไปตามรูปตามเสียงปไปยินดียินร้ายไปตามรูปตามเสียงเหล่านั้นเนี่ยธรรมดาจิตใจที่มันไม่สงบเนะี่ยมันฟูขึ้นมาคอยเลยรับอารมณ์ดังกล่าวมานั่นเนะ่ย อยู่เสมอๆไปดังนั้นแหะคนเรามันถึงหาความสบายไม่ได้เลยอห้ามจิตก็ไม่ได้ห้ามแม่มันคิดก็ไม่ฟังมันจะไปห้ามได้ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ทําให้ใจสงบลงสักทีนี่แะ่ปล่อยให้มันลอยนวลไปตามอารมณ์ต่างๆอย่ังนั่นจะน,นี่ แล้วเราจะไปห้ามมันกึกกักให้มันหยุดนิ่งไปเลยนี่มันไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงแสดงนับตั้งแต่ขั้นต้นนี้ไปถึงขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงเป็นขั้นๆไปอย่างนี้นะถ้าจะอุปมาเหมือนอย่างบุคคลทำลายต้นไม้ต้นหนึ่งอย่างนี้ต้นไม้ต้นนั้นมันใหญ่ลากมันลึก รากมันหลายซะด้วยอย่างนี้จะทำยังไงอะ่ะทำยังไงก็ต้องตัดก้านลานกิ่งมันลงก่อนแหละถ้าหาว่าจะไปโค่นต้นมันทีเดียวเลยอย่างนี้เดี๋ยวมันจะหักทับอะไรต่ออะไรลงไปเสียหายมากมายาก็ขึ้นตัดก้านลานกิ่งมันลงให้มันเหลือแต่ต้นมันแบบนี้นะ การตัดก้านรานกิ่งของมันลงไปเหลือแต่ต้นนั่นแหละได้แก่การรักษาศินการไม่ทำบาปเว้นจากบาปต่างๆตัดความโลภความโกรธความหลงอันหยาบช้าลามกจะโด,ดนบันดาลให้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาดื่มสุราเมลัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนต่างๆหัดนี้นะตัดกิเลสสามกองนี้ออกหมด กิเลสสามกองที่จะพาให้ไปทำบาปเหล่านี้เหมือนเราตัดกิ่งไม้ออกจากต้นของมันนะอย่างนั้นแห่ะเมื่อตัดมันออกหมดแล้วมันยังแต่ต้นของมันมันนี้ทำยังไงอะ่ะ<อ>ก็หาจอบหาเสียมมาหาขวานมาให้พร้อมแล้วก็ขุดลงไปเจอรากไหนก็ตัดรากนั้นไป ตัดรากขอยเข้าไปโดยลำดับอันนี้เปรียบได้กับการทำความเพียรเพื่อทำใจให้สงบละนิวรณ์ห้าออกไปโดยลำดับนั่นแหละแม้ว่าบุคคลจะมีศินจะละความโลภโกรธหลงอันนั้นส่วนหยาบอันนั้นออกไปแล้วแต่ความรักความชังความอะไรต่างๆมันยังมีอยู่ในใจ ความขี้เกียจขี้คลานมนี่มีง่วงเหงาหาวนนอนความฟุ้งซ่านของจิตใจมนี่ยังมีอยู่แต่มันไม่ถึงกับไปทำบาปทางกายวาจาเพียงแต่คิดฟุ้งไปเฉยๆความสงสัยลังเลเรื่องบาปปุนคุณโทษเรื่องนรกสวรรค์พระนิพพานอะไรโมนี่ยังมีอยู่ในใจนะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นจึงต้องมาเพียนพยายามระงับอารมณ์เหล่านี้ให้ดับออกไปจาก,กจ,จิตใจเพียนระงับความรักความห่วงความอะไรในของที่ตนรักตนใครอยา่าไปวิตกวิจารไปกับสิ่งที่เคยรักเคยห่วงเห็นมาแต่ก่อนนั้นอยา่าไปวิตกวิจารณไปในบุคคลหรือว่า สัตว์ที่ตนเคยเกลียดเคยชังมาแต่ก่อนห้ามห้ามคิดวันนี้นะถึงถึงบทนี้แล้วนะถึงขั้นนี้แล้วอะ <c oughs> แล้วก็เมื่อนั่งทำความเพียรอยู่นี่ห้ามง่วงเหงาหาวนอน <c oughs> ทำยังไงมันจะไม่ง่วงก็เอาแหละหาทางแก้ไขมันลงไป <c oughs> แล้วก็ห้ามจิตคิดฟุ้งซ่านไปทางอื่นเพราะว่าเราเพ่งอยู่ในปัจจุบันนี่การเพ่งนี่ได้แก่การสะกดจิตนั่นเองหละแรืว่าใช้อำนาจก็ว่าได้การเพ่งนี่นะเช่นเพ่งลมหายใจเข้าออกอันนี้นะเอาจิตมันิ้นอยากจะคิดไปก็สะกดมันไว้ไม่ให้คิดนี่ใช้อำนาจเอาเลยแบบนี้นะ ไม่ต้องอ่อนไหวไปตามมันเมื่อเราอดทนเพ่งอยู่นะัสะกดจิตไว้ด้วยสติด้วยขันติความอดทนสะกดจิตให้ดูให้รู้แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่เท่านั้นม้นจะยากลำบากมันจะเกิดทุกขเวทนาก็ไม่วันไหวสู้มันนี่มันต้องอย่างนี้นะการปฏิบัติทางจิตใจนะ อยไปทำอ่อนแอไม่ได้ถ้าทำอ่อนแอแล้วจิตไม่มีทางมันจะรวมลงเป็นหนึ่งะไม่มีละความสงสัยลังเลต่างๆมเนี่อนก็ต้องเตือนตนเข้าไปอะเราไม่ต้องสงสัยหรอกคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเราได้ยินได้ฟังมาแล้วบาปก็อยู่ที่ใจนี่แนะบุญก็อยู่ที่ใจนี่ ถ้าใจมันคิดโลภคิดโกรธคิดหลงอยู่นี่แหละมันสร้างมันกำลังสร้างเหตุแห่งบาปขึ้นมาเหมือนกำลังสร้างตัวบาปขึ้นมานี่จะไปสงสัยอะไรเรื่องบาปล่ะวันนี้บุญกุศลน่ะเรื่องบุญน่ะก็มองดูจิตตัวเองเนี่ยมันไม่โลภอยากได้อะไรของใครแล้วยินดีใช้สอยแต่ของตัวเองเท่าที่มีอยู่เท่านั้น แล้วมองดูจิตตัวเองในขณะน,นี้ไม่โกรธใครอะไม่เกลียดใครเลยไม่ผูกใจเจ็บกับใครเดี๋ยวมองดูจิตของตนในขณะนี้ตนไม่ได้เชื่อลัทธิอะไรงมงายที่เขามีอุอบายชักส่วนให้ไปนับถือลัทธิอะไรต่ออะไรต่างๆนั้ในในโลกเนี่ยเราเราไม่หลง เรามองไม่เห็นเลยว่าลัทธิใดจะประเสริฐเท่าเพราะพุทธศาสนานี่ไม่มีแล้วไอ้อุบายที่จะกำจัดเหตุแห่งความทุกข์เพื่อให้ได้บรรลุความสุขอันเป็นแก่นสารอย่างนี้นะไม่มีคำสอนใดในโลกที่จะเทียบเท่ากับคำสอนของพระเจ้านี้ไม่มีเพราะว่าลัทธิอื่นนั่น เขาถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกนุ่นมาดนบรรดานในคนเป็นทุกข์เดือดร้อนอะไรต่อไหร่อย่างนี้กรรมวิธีเขาก็าทําพิธีบวงสวงอ้อนวอนหรือว่าเสกคาถาเป่าหรือว่าขับไล่ด้วยการลงผีกันด้วยการ สาธยายเวทมนตร์คาถาขับไล่ผีสังข้างแดงที่สิงสถิตยอยู่ในตัวคนขับไล่เสนียดจันไรที่มาทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเหมือนนี้นะแต่โบร,โบราณทำกันมาพอแรงแล้วไม่เห็นว่ามันพ้นทุกอะไรไปได้ไม่เห็นว่าพ้นตายคนเหล่านั้นนะมันถึงจะเสกมนตร์คาถาอย่างไรมันก็ไม่ฟังมันก็ตายอยู่ได้ นี่แหละหลักคําสอนของพระเจ้านี้จึงืซอว่าเป็นสัจธรรมนั่นแหละเป็นธรรมของจริงแท้เพระองค์ไม่รับรองว่าจะช่วยชีวิตของใครไม่ให้แก่เจ็บตายนี่พระองค์ไม่รับรองนี้แถมยังพระองค์ก็ยังสอนให้รู้เท่าว่าคนเราเกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตายลีกไม่พ้นต้องทำกับความรู้เท่าอย่าไปทุกขไปโศกกับความแก่ความเจ็บความตายนี่ ถ้าไม่อยากแก่เจ็บตายก็อย่ากเกิดมาอีกอย่ากเกิดมามีรูปมีนามอันนี้อีกต่อไปเอาทำอย่างไรถึงจะไม่ได้เกิดมาอีกละตัญหาความอยากโดยประการทั้งปวงให้หมดไปจากดวงกิจนี้สะกนี่พูดกันอย่างง่ายๆอย่าไปอยากได้อะไรในโลกอันนี้นะเพียรละให้มันหมดอ เมื่อความอยากมันดับไปแล้วใจมันก็สงบมันก็รวมลงอ่ะเป็นหนึ่งอยู่ภายในไม่หิวไม่หวยไม่อยากได้อะไรทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าไปแล้วแน่นอนแหละหากว่าอาริยมรรอันนี้มันรวมกำลังกันแก,ะกะ่กล้าเต็มที่แล้วมันก็ถอนรากของความอยากนี้ออกหมดไปเลย เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่ต้องได้เกิดมาเป็นมีรูปมีนามอนี้อีกแล้วก็ไม่ต้องแก่เจ็บตายต่อไปอีกนี่นะคําสอนของพระตัวเจ้านะี่มีเหตุผลเพียงพออย่างเนี้บางคนมาเสียดายเกิดอีกนี่แหละมันยากอยู่กับความอยากอันนี้แหละพอเกิดมาพบความสุขเล็กเ,กเ,กเกน้อยเหล่านี้ติดใจพอใจอือ อาตายไปแล้วขอให้ได้เกิดมาอีกเพราะว่าทำบุญกุศลอะไรลงไปแล้วก็ขอให้ได้เกิดมาอีกมาเสวยผลบุญนี้อีกนี่เป็นอย่างนี้คนผู้ยังห่วงตัณหาอยู่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้คนเราห่วงตัณหาก็เมื่อบุคคลมาละขันหานี่พงวางขันหานี้ได้ละความอยาก เกิดเป็นอะไรต่ออะไรได้มดสิ้นลงไปแล้วบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานแล้วก็มีความสุขอันยอดเยี่ยมเป็นความสุขอันมั่นคงถาวรความสุขที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยความสุขในโลกทั้งสามนี่มันเปลี่ยนแปลงได้มันเป็นสุขไปชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองเมื่อมดเหตุปัจจัยคือบุญกุศลแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปหา ความสุขในภบในชาติใหม่ต่อไปอีกเ,ออเป็นอยู่อย่างนี้นะในโลกสันนิวตัตอันนี้เพราะฉะนั้นจงว่าความสุขในโลกนี้ไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรอ่ะแล้วจะห่วงมันอะไรนั่งหนานี่ขอให้พากันคิดใจต,ตรองให้ดีแล้วพยายามบําเพ็ญจิตตะภาวนาให้สงบระง,งับปรงสังขารดังกล่าวมานี้ลงไปแล้วเราจะได้พบกับความสุขอันเป็นแก่นสาร ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้